สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับผมนะครับนะมื้อนี้อยู่ คอกเสี่ยรินนะครับนะฮะ เอกชัยฟาร์มนะครับนะ ตอนนี้ก็อยู่กับ ปานวาดนะครับนะฮะเบิ่งกับบานนะครับนะ นี่เพิ่ง คลอดลูกนะครับนะฮะเพิ่งคลอดลูกนะลูกยังน้อยอยู่เลย นะประเภทหูนี่ยาวกากซากนะครับนะ ได้ลูกเกิดใหม่ตัวแม่ครับนะผสมกับปลาเกียวครับ ชื่อ
จิงกะเบล
ที่ยังไง
จิงกะเบล
จิงไงเบลมันเกิดช่วงคริสต์มาสเต
เกิดวันที่25 25 ธันวา
โอ้นั่นก็คริสต์มาสนะครับนะ แต่ยักเดือนเรามาอีก
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆไอเดี๋ยวจะพา ในชิงกาเบลนี่แหละนะครับ
งานบลบือ มีมาร์คฉีดยาด้วย
นะใบยาวครับนะปานวาดนะครับ
ต้องตีอะไรมา
ปานวาด
ยามีมาร์ค
ที่ใดบอกสกายว่า
แต่มันเองนะ
โอ้การโตเนี่ยชิงกาเบล จิงกาเบล อุ้ยใบเยอะนี่ไอ้มอสเอ็กเอา มาดูหน่อย อ๋อตัวใบมันกว้างดีครับพี่น้องครับเนี่ยใบเปิดกว้างดี นะฮะ
ยืนจุดยืนแป๊บเดียว
พ่อแม่สายหูครับนะฮะ หูยาวกากซากนะฮะ นะใบกว้างครับนะชิงกาเบล นะออกคริสต์มาสพอดีครับนะฮะก็ได้ตั้งชื่อ ตามนี้เลยนะครับนะใบหลายครับนะฮะ ใบหลาย เดือนกว่าๆมาเมก
ใช่
<laughs> เดือนกว่าๆพี่น้องครับนะฮะ
เดือนก็อีก10อะไร
เดือนกว่าๆครับ
ตัวไม่เห็นใหญ่จริง
นะฮะหูยาวกากซากนะสายหูซิงกาเบลครับเนี่ย
เดือนก็อีก19 19 20วัน
ครับนะ
วัวยักษ์ ลูกวัวยักษ์
เยี่ยมไปที่เดียวเยี่ยมต้องไปใส่
อ๋อตัวใบมัน ครับพี่สวัสดีครับผม
นี่ครับ
นะฮะแล้วก็นะครับ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดด้วยนะครับ
สวัสดีครับครับ
นะฮะ
สวัสดีครับพี่ครับ
กำลังถ่ายคลิป นะครับกำลังถ่ายคลิปแล้วดิ
อ๋อ
นะครับ พี่ลินใน วันที่ไหนนะจะมีประกวดวัวที่บอระบือครับ
บรบือ18 19นี้ครับ แต่
18 19นี้ใช่ไหมครับ
งาน18น่าจะเป็น
ครับ
ยังไงซุปเซลกัน
ครับ
ครับวันจริงๆน่าจะเป็น19จำไม่ผิดนะ
19ครับ19ครับไม่ผิดหรอก
19นะครับ
กุมภา
ครับ
งานสายหูของจริงเลย
สายหูครับสายหูรู้กัน
นะที
นะครับหูยาวกลางซากอยู่ที่นี่ครับงานบรบือ
่ บลบือ
นะครับ
นะครับจัดโดยใครนะครับ
ก็นายกวิชาญ
วิชาญ
ท่านนายกวิชาญนะครับ
ครับผม
แล้วก็คณะนะครับทีมงาน
ครับ
บรบือไปแน่นอนครับ
งาน
ก็งานใหญ่ไม่ใหญ่นะครับดูเต็มหมดสิทธิ์ละ
หมดละ
หมดแล้วครับ
เต็มละ
เต็มแล้วถ้าท่านจะไปก็ท่านก็เอาวัวอยู่บนรถนั่นแหละหาร่มไม้อยู่ นะครับมันเต็มจริงๆใครก็อยากไปงานนี้นะครับงานสายหูครับ
ครับงานดีฮะที่ทุกคนรอคอยเนาะ
งานสายหูครับนะฮะ
งานสายหู
งานดีฮะ
ครับ
นะครับก็งานนี้ก็จัด เหมือนกับเป็นตัวแทนภาคอีสานก็ว่าได้ ยิ่งใหญ่สุดแล้วครับ
ครับ ครับ
นะครับของท่านนายกวิชาญนะครับ FC ใครก็อยากไป
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่13เนาะ
วันนี้13นะครับ
นะครับ
ก็อีก6วัน
อีก6 วัน
ก็วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ไปกัน
ครับ
นะครับผมว่างก็จะไปไม่ว่างก็จะไป
ว่างก็จะไป
ครับว่างก็จะไปไม่ว่างก็จะไป
ไม่ โอ้แน่นอนว่างเนี่ย
ครับ
จิงกาเบลมาดีมาก
นะครับ
เปิดราคาไหมครับจิงกาเบลเนี่ย
ก็ได้ครับถ้าสนใจก็แบ่งปันกันนะฮะ
แบ่งปันกัน ไม่ เอา หันหน้ามาดูซิจิงกาเบล
จิงเกอร์เบลนะฮะเกิดวันคริสต์มาส
จิงกาเบล เกิดเมื่อไหร่ครับ มาก็เลยได้ชื่อนี้มาเลย
ประมาณ ตี 4วันนั้นหนาวจัดเลยโอ้โหดึงมาจาก ตูดวัวแม่วัวเนี่ยไอเป็นลูกมาเลย
แล้วครับ
ไอเป็นลูกมายังก็ <laughs> มันหนาวครับวันนั้น
ครับนะฮะโอ้ไป
กำลังซน
มันแข็งแรงดียัง
ตอนนี้หมอจะจับคนเดียวคนอื่นจับยาก
นะครับ คนอื่นจับไม่ได้จับยาก
ผมไม่อยู่อาทิตย์กว่าๆจำผมไม่ได้ละ
ปลาตัวใบหลายแล้ว จิงกาเบลนะครับจิงกาเบล
ตัวนี้ ปกติยังไม่เคยออกสื่อ
ครับ
อย่างเป็นทางการ
วันนี้ออกสื่อละผมแอบถ่ายไปละ ไว้เยอะแล้วนี่ โอ้แข็งแรงดีแต่พี่น้องครับเนี่ย ลูกของ ปานวาดนะครับเนี่ยตัวแรกนะครับ ไอ้นะชิงกาเบลนะครับจิงกาเบล โอ้ย
ถ้าเป็นตัวผู้จะชื่อคริสต์มาส
คริสต์มาส
ตัวเมียชื่อจิงเกอร์เบล
จิงกาเบล
ตอนนั้นก็บอกว่าเฮ้ยอันไปก่อนอย่าเพิ่งออกนะเว้ยเดี๋ยวเลย6 ทุ่มไม่ค่อยคลอด ก็
<laughs>
เลย6 ทุ่มมา4 ชั่วโมง
ครับเป็นชิงกาเบลออกมาแล้ว
พอดีหมออีกวันนั้นทำคลอด2 ตัวอีกตัวนึงก็วิ่งไปที่บ้านนั่นแหละนะก็คลอดวันเดียวกันห่างกันไม่กี่ชั่วโมง
ครับ
คลอดวันเดียวกัน
ใบหลายครับการตัวดี
ตอนนี้ กล้ามเนื้อมาแล้วกินหญ้าเป็นละ
นะครับเดือนกลัวๆพี่น้องครับนะฮะ
เนื้อหนังมาดี
มันไอขอบนอกมันหยิกเลยนะพี่ลิน
ครับ
นะเบิ้งครับพี่น้องครับนะขอบนอกหยิกเลยนะครับนะขอบนอกขอบในก้อยเกี้ยวเสมอสองข้างครับผม นะครับ
ครับ
นะสวยงามมาก โอเคพี่น้องครับนะฮะอย่าลืมนะครับนะฮะงาน บลบือนะครับงานดีๆที่ทุกท่านรอคอยนะครับนะฮะ อีก6 มือครับนะเจอกันที่บลบือนะครับพี่ลิ้นบอกว่างกับไปบ่ว่างกับไปคือเรานะครับนะสุดยอดนะสายหูอินดูวาซินนะครับ โอเคพี่น้องครับนะฮะ เจอกันที่บลบือครับผม สวัสดีครับ